เยอรมันพร้อมทำสงครามครั้งใหญ่ระดมทหาร 900,000 นายเพิ่มงบ 2% GDP เตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหารเพื่อต่อต้านปูติน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกลายเป็นทางฝั่งของยูเครนนะครับที่มีปฏิบัติการตอบโต้กลับไปทางฝั่งรัสเซียเพราะนั้นสถานการณ์สู้รบที่อยู่ในบริเวณเมืองคาคีฟตอนนี้โดยเฉพาะบริเวณเมืองวอฟชานมันก็เลยกลายเป็นว่ามีข่าวว่ากองกำลังของยูเครนนั้นได้มีปฏิบัติการรุกคืบในการบุกยึดหมู่บ้านที่รัสเซียมีการยึดไปนะครับ ได้ประมาณ 12 หมู่บ้านซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ายูเครนนั้นมีการโต้ตอบกลับไปทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นขณะเดียวกันมันก็ได้มีปฏิบัติการการโจมตีจากบริเวณชายแดนเมืองวอฟชานไปยังพื้นที่เมืองเบลกรอดนะครับซึ่งเป้าหมายก็เป็นการใช้ขีปนาวุธระยะไกลไฮมานะครับโจมตีไปทางฝั่งของคลังแสงและก็ศูนย์บัญชาการของทางฝั่งรัสเซียเพราะนั้นมันก็เลยมีข่าวว่า ตั้งแต่ที่อเมริกามีการอนุญาตใช้งานขีปนาวุธของทางฝั่งอเมริกาที่มีการจัดให้งั้นสามารถไปโจมตีทางฝั่งรัสเซียได้เว้นกรณีที่ใช้เฉพาะอาวุธทางยุทธวิธี ATACMS เท่านั้นที่ยังไม่มีการอนุญาตให้ใช้งานแต่สำหรับอาวุธอื่นนั้น อเมริกาบอกว่าสามารถใช้ปฏิบัติการโต้ตอบกลับไปทางฝั่งรัสเซียได้แม้กระทั่งระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตก็สามารถโจมตีเข้าไปทางฝั่งด้านลึกของรัสเซียได้ถ้าเผื่อมีกรณีที่เครื่องบินโจมตีจากทางฝั่งรัสเซียนั้นมีเป้าหมายที่จะใช้ขีปนาวุธระยะไกลมาโจมตีกับทางฝั่ง
ยูเครน
เพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าการที่ ยูเครนใช้ไฮมาในการโจมตีกลับไปทางฝั่งรัสเซียนั้นมันก็เลยกลายทำให้รัสเซียนั้นต้องได้รับความเสียหายโดยเฉพาะโรงเก็บคลังอาวุธ แห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองเบลกรอดนะครับได้รับความเสียหายเพราะว่ามันมีภาพยืนยันว่าใน ตรงนี้นะครับมันมีขีปนาวุธอยู่ลูกหนึ่งตามรูปภาพเราจะเห็นว่าเป็นขีปนาวุธซึ่งอาจจะเป็นขีปนาวุธระบบป้องกันภัย S-300 นะครับที่ได้รับความเสียหายหรือว่ามีการจัดเก็บอยู่ภายในโรงเก็บคลังแสงแห่งนี้ ซึ่งมันก็หมายความว่ารัสเซียใช้ไอ้โรงเก็บขีปนาวุธหรือว่าคลังแสงแห่งนี้ในการเตรียมอาวุธที่จะ โจมตีกลับไปทางเมืองวอฟชาน ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์เทียบกับรัสเซียตอนนี้นะครับ ก่อนหน้าที่รัสเซียจะมีการบุกเมืองคาคิฟนะครับรัสเซียก็ได้มีการออกข่าวว่ามีการเตรียมกำลังพลเกือบครึ่งล้านนะครับมากกว่า 500,000 นายในการที่จะบุกยึดเมืองคาคิฟให้ได้และก็จะใช้เมืองคาคิฟตรงนี้นะครับเป็นรัฐกันชนในการป้องกันดินแดนของรัสเซียโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณเมืองเบลกรอดแต่ ถ้าเทียบกับกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ประสิทธิภาพของทางฝั่งรัสเซียแล้วความคืบหน้าในการยึดพื้นที่เมืองได้เพียงเท่านี้นะครับถือว่าเป็นความล้มเหลวอย่างมากที่สุดของทางฝั่งรัสเซียเพราะว่า รัสเซียนั้นคุยไว้มากว่ามีกำลังพล เยอะมีอาวุธเยอะเทคโนโลยีก็ล้ำหน้าเพราะนั้นความคาดหวังที่มันจะยึดเมืองคาคิฟได้มันก็ควรจะมีพื้นที่มากกว่านี้ควรจะทำความเสียหายให้กับยูเครนมากกว่านี้แต่ผลที่ปรากฏที่มันเห็นก็คือรัสเซียสามารถปฏิบัติการลุกคืบในการ ยึดพื้นที่เมืองคาคิฟได้ในปริมาณที่น้อยเพราะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ยูเครนขาดทั้งกำลังคนอาวุธยุทโธปกรณ์แต่รัสเซียก็ไม่สามารถใช้ความได้เปรียบตรงนี้ในการที่จะยึดเมืองคาคีฟโดยเฉพาะพื้นที่เมือง คือเมืองวอฟชานก็ไม่สามารถยึดได้ก็เพียงหมู่บ้านเล็กๆ10 กว่าหมู่บ้านเท่านั้นเพราะนั้นมันก็เลยเห็นประสิทธิภาพของรัสเซียว่ามีมากน้อยขนาดใดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ ยูเครนนั้นได้รับขีปนาวุธมากขึ้นขณะเดียวกันก็ได้รับอนุญาตในการใช้ขีปนาวุธโจมตีระยะไกลกลับไปทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซียตอนนี้ลุกเข้ามาทางฝั่งของยูเครนไม่ได้และยูเครนนั้นก็มีปฏิบัติการโต้ตอบกลับไปทางฝั่งรัสเซียจนสามารถ ยึดคืนพื้นที่ในเมืองวอฟชานได้กลับคืนมานั่นเอง และสำหรับสถานการณ์การที่ชาตินาโต้มีการอนุญาตให้ทางฝั่งของยูเครนใช้ขีปนาวุธโจมตีกลับไปทางฝั่งของรัสเซียนั้นชาติล่าสุดที่มีการอนุญาตให้มีการใช้อาวุธก็คือเยอรมนีนะครับซึ่งเมื่อเร็วนี้นะครับมันก็ได้มีข่าวว่าเยอรมนีนั้นให้ความมั่นใจว่าจะมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตอีกหนึ่งระบบและก็มอบเงินช่วยเหลืออีก500ล้านยูโรให้กับทางฝั่งของยูเครนซึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศแอนนาเลนาแบร์บอกได้กล่าวว่าในนาโต้นั้นเรายึดถือหลักการหนึ่งเพื่อทั้งหมดทั้งหมดเพื่อหนึ่งเดียวการรุกรานอันโหดร้ายของปูตินต่อยูเครนและการยั่วยุของเขาที่พรมแดนภายนอกของสหภาพยุโรปและนาโต้นั้นเรียกร้องให้เราสามัคคีอย่างแน่วแน่ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเขายังกล่าวเสริมอีกนะครับว่ากฎหมายระหว่างประเทศไม่มีความชัดเจนรัฐที่ถูกโจมตีไม่เพียงแค่มีสิทธิ์ในการปกป้องดินแดนของตนเท่านั้นแต่ก็ยังมีหน้าที่ในการปกป้องพลเมืองของตนด้วยการสนับสนุนทางทหารของเราสำหรับยูเครนนั้นตามหลักการเหล่านี้ ท่านผู้ฟังครับความหมายของรัฐมนตรีต่างประเทศก็คือเขาบอกว่าประเทศที่ถูกโจมตีนั้นต้องมีสิทธิ์ในการตอบโต้เพื่อจะปกป้องดินแดนและประชาชนของตนเอง ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอของเยอรมันก็ได้มีการกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุแอนเทเน่ไบเยนเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนนี้ว่าการใช้อาวุธของเยอรมันและอาวุธอื่นๆที่ตะวันตกจัดหาโดยยูเครนเพื่อโจมตีเป้าหมายในรัสเซียนั้นจะไม่มีส่วนทำให้เกิดความรุนแรงและจะไม่ทำให้เกิดการบานปลาย ท่านผู้ฟังครับสำหรับท่าทีของเยอรมันก่อนหน้านี้นะครับก็มีการคัดค้านการอนุญาตการให้ยูเครนใช้อาวุธของตะวันตกในการโจมตีภายในรัสเซียมาตลอดนะครับและก็คัดค้านมาเป็นระยะเวลายาวนานแต่ท่าทีปัจจุบันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าทนแรงกดดันจากชาติสมาชิกนาโต้และก็ชาติยุโรปด้วยกันไม่ไหวเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับการที่รัสเซียโจมตีเข้ามาทางเมืองคาคีฟและก็ทำลายสาธารณูปโภคและสิ่งที่เราถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือเกิดกรณีที่รัสเซียโจมตีมาทางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างและการโจมตีครั้งนี้ของรัสเซียก็ทำความเสียหายให้กับพลเมืองและก็พลเรือนมีการเสียชีวิตจำนวนหลายสิบรายนะครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นฟาง ชิ้นสุดท้ายที่ชาติสมาชิกนาโต้รวมทั้งฝรั่งเศสที่ได้มีการ ร่วมเจรจากับนายกโอลาฟชอและก็ได้มีการแสดงความเห็นในการที่จะอนุญาตในการใช้อาวุธเพราะนั้นสุดท้ายแล้วโอลาฟชอก็ต้องเปลี่ยนท่าทีทางด้านการทูตนะครับโดยก็ได้มีการอนุญาตในการใช้อาวุธของเยอรมันในการโต้ตอบไปทางฝั่งรัสเซียซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ซึ่งทางโฆษกของรัฐบาลเยอรมนีนะครับได้มีการประกาศเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองว่าขณะนี้ยูเครนได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธที่เยอรมันจัดหาให้เพื่อโจมตีเป้าหมายที่ชอบด้วยกฎหมายในรัสเซียซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมบอริส พิสโตเรียสก็ชี้แจงว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกับพื้นที่รอบๆคาคีฟซึ่งการรุกของรัสเซียกำลังเข้มข้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเยอรมันโอลาฟชอครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาลต่อสาธารณะของเขาซึ่งเขาก็ยังได้กล่าวว่าเรามั่นใจว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลให้เกิดการบานปลายเพราะอย่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของอเมริกาอธิบายไว้เช่นกันมันเป็นเพียงเรื่องของความสามารถในการปกป้องเมืองใหญ่อย่างคาคีฟเท่านั้นซึ่งโอลาฟชอก็อธิบายไว้แบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโอลาฟชอนั้นก็อ้างอยู่เสมอว่าความกลัวว่าจะบานปลายกลายเป็นเหตุผลหลักในการจำกัดการสนับสนุนของเยอรมนีต่อยูเครนและเขายังกล่าวต่อว่าผมคิดว่ามันชัดเจนสำหรับทุกคนว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นไปได้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งสิ่งนี้มันเป็นไปได้เสมอ ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าเหตุผลที่แน่ชัดสำหรับการเปลี่ยนใจของนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอในการตัดสินใจครั้งนี้มันจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ชอก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่าเขาจะไม่ยอมถูกกดดันให้ทำการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องและไม่ทันเวลาและนี่ก็คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนายกรัฐมนตรีเยอรมันนะครับโอลาฟชอที่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุแห่งหนึ่งเมื่อวันที่3มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ฟังครับสำหรับสถานการณ์ที่รัสเซียนั้นมีการเตรียมบุกรุกครั้งใหญ่มาทางฝั่งของยูเครนในครั้งนี้นะครับ มีนักวิเคราะห์หลายรายนะครับได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่าปูตินนั้นต้องการที่จะเอาที่ดินเพิ่มขึ้นเพื่อกดดันทางกรุงเคียฟทางยูเครนนั้นให้เข้ามาที่โต๊ะเจรจาอย่างไรก็ตามการหยุดสงครามมันก็อาจมีค่าใช้จ่ายสำหรับยูเครนซึ่งรายงานระบุว่าประธานาธิบดีรัสเซียนั้นต้องการที่จะหยุดยิงจากแนวสนามรบในปัจจุบันซึ่งหมายความว่ายูเครนนั้นจะถูกบังคับให้ยอมรับการสูญเสียดินแดนแนวหน้าที่เกิดขึ้นโดยดินแดนของตนนั้นจะต้องยกให้กับรัสเซียด้วยแนวหน้าของประเทศที่ก่อให้เกิดสงครามล่มสลายอย่างรวดเร็วซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็จะถูกบังคับให้ยอมรับแนวหน้าของดินแดนที่สูญเสียไป
ท่านผู้ฟังครับสำหรับความเคลื่อนไหวของเยอรมันในครั้งนี้นะครับมันก็ได้มี
และ การที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้หรือไม่เท่านั้นเองความคิดเห็นจากรัฐสภาของเยอรมันนะครับจากสสท่านหนึ่งซึ่งสสชาวเยอรมันผู้นี้นะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็คือมาเรียแองเนส สแต็กซิเมอร์แมนนะครับซึ่งเขาได้กล่าวเตือนว่า ปูตินจะโจมตีต่อไปหากว่าเขาได้รับชัยชนะในยูเครนซึ่งสสจากพรรคเสรีนิยม FDP และก็เป็นประธานคณะกรรมการกลาโหมยังได้เรียกร้องให้เยอรมันนั้นมีการระดมพลกองหนุน 900,000 คนโดยยืนยันว่าตอนนี้รัสเซียนั้นได้เริ่มมีการโจมตีต่อเราแล้วสแต็กซิเมอร์แมนย้ำว่ามอสโกเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการทำสงครามและเรียกร้องให้เยอรมนีเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากตะวันออก เธอกล่าวกับสำนักข่าวฟุ้งมีเดียกรุ๊ปว่าปูตินกำลังเตรียมประชาชนของเขาให้พร้อมทำสงครามและวางตำแหน่งพวกเขาต่อต้านตะวันตกดังนั้นเราจึงต้องสามารถป้องกันตนเองได้โดยเร็วที่สุดเธอยังกล่าวอีกว่ารัสเซียไม่ได้ผลิตแต่อาวุธเท่านั้นและหนังสือเรียนของรัสเซียยังพรรณนาถึงเยอรมนีในฐานะผู้ลุกรานเธอเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเปิดใช้งานกองหนุนของเยอรมนีโดยกล่าวว่าหากเราสามารถรับสมัครพวกเขาเพียงครึ่งเดียวที่มีความเชี่ยวชาญที่สอดคล้องกันนั่นก็จะเป็นทรัพย์สินอันล้นเหลือเชื่อของพวกเรา ซึ่งตามข้อมูลของสแต็กซิมเมอร์มันนั้นเธอบอกว่าเยอรมนีมีกองหนุนประมาณ 900,000 นายแม้ว่าบุนเดสแวร์จะไม่ได้ขึ้นทะเบียนทหารที่เกษียณจากราชการมานานหลายทศวรรษก็ตามอดีตสมาชิกรับราชการทหารและทหารทุกคนที่ประจำการมาเป็นเวลานานจะถือเป็นกองหนุนยกเว้นผู้ที่อยู่ในกองทัพของเยอรมันตะวันออกและไม่ได้เข้าร่วมบุนเดสแวร์หลังจากการรวมชาติใหม่ เธอยังกล่าวอีกว่าการโจมตีของรัสเซียต่อเยอรมันนั้นได้เริ่มต้นแล้วโดยอ้างอิงถึงยุทธวิธีสงครามลูกผสมที่รัสเซียถูกกล่าวหาว่าใช้กับประเทศต่างๆในยุโรปเช่นการโจมตีทางไซเบอร์และการบงการวิกฤตผู้ลี้ภัย เมื่อพูดถึงความขัดแย้งในยูเครนสตักซิมเมอร์มันเตือนว่าปูตินจะโจมตีต่อไปหากเขาได้รับอนุญาตให้ชนะซึ่งอาจมุ่งเป้าไปที่ประเทศอื่นๆซึ่งคำเรียกร้องของสสทำนี้ให้ดำเนินการนั้นเกิดขึ้นหลายสัปดาห์หลังจากที่แพทริกเซนบวกประธานสมาคมกองหนุนเยอรมันเสนอให้มีการบันทึกสถานะสุขภาพและความพร้อมของอดีตทหารอย่างเป็นระบบและอนุญาตให้พวกเขากลับมาฝึกได้อีกครั้งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความกลัวความทะเยอทะยานของรัสเซียอาจจะขยายออกไปเกินกว่ายูเครนซึ่งเยอรมันก็ให้คำมั่นสัญญาครั้งแรกในการที่จะบรรลุเป้าหมายในการใช้จ่ายทางทหารให้มันถึง 2% ของ GDP ซึ่งตั้งไว้สำหรับสมาชิกนาโต้ทั้งหมดซึ่งการแสดงความชัดเจนในการที่จะจัดสรรงบประมาณทางด้านการทหารให้มันได้ถึง 2% ของ GDP สำหรับเยอรมันในครั้งนี้นะครับก็แสดงถึงเยอรมนีนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่มันอาจจะบานปลายเหตุการณ์ที่สงครามมันอาจจะลุกลามเลยเถิดจากยูเครนและมันก็กลายเป็นสงครามที่ใหญ่มากขึ้นซึ่งไม่มีใครรับประกันได้ว่าสงครามใหญ่ครั้งนี้มันจะไม่เกิดหรือว่าบานปลายไปมากกว่านี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ